อันนั้น watercress จ้าอร่อยนะ ผักสลัด
กรัมเท่าไหร่อะคะ
10 บาทจ้า อันนั้นของป้าตุ่มนะลูก
สวัสดีครับอ้ายตั้มสไตล์ชาแนลยินดีต้อนรับคือเก่าครับผม มื้อนี้พ้อกับผลไม้ยอดฮิตครับผม ในช่วงนี้เลยครับผม ทุเรียนครับ นี่บ่พ้อทุเรียนเด้อช่วงนี้เด้อเพราะทุเรียนหลายอีหลี ครับผมมื้อนี้ก็เลยเอามาลองรีวิวให้เบิ่งนะครับ มาเด้อครับ พี่น้อง สุผู้สุคน มาลองเบิ่งกันนะครับในช่องอ้ายตั้มสไตล์ชาแนลครับผม หาเบิ่งกันเลยครับ ทุเรียนหวานๆ ทุเรียนกรอบนอกนุ่มในครับผม ได้มา2ลูกครับผมลูกละโลครึ่งเลยเนี่ย กำลังพอกินครับผม130โลหนึ่ง นี่ครับลูกนี้ปอกแล้วผมไม่ได้แกะแต่ว่าผมจะแกะไอ้ลูกเดียวนะ แกะลูกหนึ่งครับย่านกินบ่เบิดเอามาลองแบบ ชิมให้ พี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมเบิ่งพูกใหญ่เลยครับผม ให้เบิ่งใกล้เลยเด้พี่น้อง นะครับ ฮะเนื้องามเนี่ย พอ อย่าบอกหยังหลายอย่าห่างครับผมมา ลองมึงโลด โอ้ยแมงวันก็มักหลายเด้อเนี่ยอย่าว่าแต่คนมักเด้อเนี่ยแมงวันก็มักนำ ทุเรียนเนี่ยมั้งครับ กำลังกินเลยครับมันเลยเนี่ย กินคือๆเนี่ยก็บ่ได้เนาะจัดไปเลย พี่น้อง มันแฮง ลูกนี้ก็จะ ออกนิ่มจักหน่อย คักครับพี่น้อง หวานมัน ทุเรียนระยองครับผม ครับ <coughs> ให้เพิ่นแกะมาให้ นะครับ ของยายเพิ่นแกะมาให้ก่อน ผมก็มา แหกเอาอยู่บ้านว่าซั่นสิบ่ได้ เทิงลูกจั่งซี้เดะว่าซั่นเพิ่นสิแกะใส่กล่องโฟมให้ผม จะเอามาถ่ายก็เลยเอามาให้เพิ่นแกะแหกลูกมาให้แล้วก็แกะเลย ครับผมให้เบิ่งข้างในดีๆ บ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริงมึงด้วย <laughs> เม็ดอะ เนื้อ เปลือกก็ถือว่า พอประมาณครับบ่ถึงกับหนาบ่ถึงกับบางเด้กลางๆเด้ผมว่าเนี่ย หมอนทอง ขอโทษขออภัย ท่านผู้ที่กำลัง สิลดน้ำหนัก ไว้ก่อนครับมา ให้หน้าทุเรียนผ่านไปก่อนเราค่อยว่ากันเนาะเรื่องลดน้ำหนักตอนนี้ มันห้ามใจไว้ดอกทุเรียนเนี่ย โอ้ย ขออันสุดท้ายเด้อมันสิฮ้อนใน เอาพอ คือเก่าครับสโลแกนกินแต่พออิ่มครับผม คือเพิ่นว่าล่ะโภชนามัตตัญญุตา ว่าซั่นเดะ เพียครับ อาจจะมุ่มม่ามเนี่ย บอกได้คำเดียวว่า ฟินเฟอร์ แซ่บครับ <laughs> หมอนทองครับผม ฟิน มาครับ <coughs> ไปหาชิมกันเบิ่งได้ด้วย โอ้คักครับผมพี่น้อง <coughs> คือเก่าล่ะครับ บอกฝากทุกรอบ ฝากทุกครั้งนะครับ คันแวะเวียนเข้ามากะ กราบหลายๆเลยครับ ปุ่มอยู่ข้างๆครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ้ายตั้มสไตล์ชาแนลเป็นกำลังแรงใจให้ คนทำคลิปนี้นะครับผม จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปอีกต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็เอา พอจะหายอยากครับผม ผู้ใดอยากก็ลองไปแวะเวียนหาเบิ่งกันดูครับเต็มอยู่ช่วงนี้ครับผมทุเรียนเนี่ย ไปทางใดกับทุเรียนช่วงนี้นะครับหลายอีหลี ยังเขาเจ้าจัด มารีวิวผมก็เลยเอามาลองมึง สายทุเรียน เอาละครับพอสมควรแก่เวลานะไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะสิเอาหยังมารีวิวให้เบิ่ง ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ